สวัสดีครับผมเบลขอบสนามฮะวันนี้นะครับผมดูปฏิทินก่อนวันที่ 13 กันยายนแล้วครับผมโอ้โห ต้องบอกเลยว่ามีความตื่นเต้นอย่างสูงครับเพราะวันนี้จะเป็นวันแรกที่ฟีฟ่า 18 เวอร์ชัน demo จะออกมาให้เราเล่นกันหลังจากผมเนี่ยได้เล่นไปนิดเดียวเองกับริยาดมาเลและสลิมานี่นะครับผมที่ฮ่องกงนะฮะวันนี้เนี่ยฟีฟ่า 18 ได้ออกตัว demo ให้ทุกคนได้เล่นกันทั่วโลกแล้วถ้าหากใครยังไม่เล่นนะครับผมมี PlayStation 4 นะครับเข้าไปโหลด demo กันได้เลยนะครับผมที่ PlayStation Store ส่วนใครยังไม่ได้ pre-order นะฮะ 26 กันยายนนี้เกมออกแล้วนะครับผมไป pre-order กันไว้เลยเพื่อจะได้เล่นพร้อมกับผมและที่สำคัญนะครับคุณยังจะได้รับสิทธิพิเศษประโยชน์มากมายเลยเดี๋ยวเรามาดูเกมแบบทั่วไปกันว่าข้างในเกมเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมเองก็ต้องยอมรับว่าลืมหน้าจอไปแล้วเพราะว่าไม่ได้เห็นมานานประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ซึ่งในงานวันที่ 26 กันยายนนะครับผมจะเดินทางไปที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะฮะไปร่วมงานเปิดตัวเกมฟีฟ่า 18 นี้นะครับ 4 ทุ่มของบ้านเรานะฮะเตรียมเลยครับผมเตรียมชมการถ่ายทอดสดเปิดตัวเกมจากญี่ปุ่นส่งตรงนะครับที่ช่องทวิตของขอบสนามได้เลยอ้อและหากใครนะครับผมอยากร่วมสนุกเกมชิงรางวัล PlayStation 4 Pro นะฮะจำนวน 3 เครื่องเลยอย่าลืมนะครับผมดูใต้ลิงก์นี้นะครับใต้วิดีโอนี้ในช่วงคอมเมนต์เนี่ยนะฮะจะมีลิงก์ไปร่วมสนุกชิงรางวัลอยู่นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ กดสตาร์ทปาร์ตเข้าไปในเกมเลยโอ้โหดูครับผมพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเกม FIFA 18 ครับคริสเตียโน Ronaldo โดยหน้าปกเนี่ยจะเป็นรูป Ronaldo นะครับเอามือจิ้มไปที่หัวใจนี่ครับมีการระบอกนะครับว่ามีระบบมี FIFA Ultimate Team รูปแบบใหม่นะครับ Icon Edition นะครับถ้าท่าน pre-order วันนี้ท่านจะได้สิทธิพิเศษมากมายก่ายกองเลยอย่างนี้แน่ๆแหละคือเล่นก่อนชาวบ้านเขา3วันคนอื่นเขาเล่นวันที่26ท่านจะได้เล่นวันที่23 24เองสุดยอดเลยมีโหมดเนื้อเรื่องให้เล่นด้วยนะครับผมอันนี้ผมลองกดเข้าไปก่อนขำๆนะสำหรับใครที่ สนุกกับโหมดเนื้อเรื่องของฟีฟ่า 18 อยากจะเล่นต่อมากเพราะเนื้อเรื่องภาคแรกมันสั้นมากนะฮะภาคนี้ก็กลับมาต่อจากภาคแรกเลยฟีฟ่า 17 ภาพสวยเหมือนเดิมเลยนะครับนี่อเล็กซานเตอร์อยู่กับครอบครัวครบโอ้ยมาเชลซีเว้ย โอ้จะบอกว่าเนื้อเรื่องภาคนี้สามารถเล่น multiplayer ได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นอเล็กซานเตอร์แบบกับเพื่อนนะฮะสามารถเล่นทั้งทีมก็ได้นะครับบังคับทั้งทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นโกกองหลังหรือจะบังคับเป็นอเล็กซานเตอร์คนเดียวก็ได้หรือจะใช้เพื่อนมาเล่นด้วยกันก็ได้เช่นเดียวกันครับภาคนี้พิเศษหน่อยเดี๋ยวเราไปดูโหมดปกติบ้างโดยวันนี้นะครับทีมที่ผมจะเลือกนะครับแน่นอนครับจะต้องเป็นทีมโปรดของผมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่าที่ดูก็โอเคนะครับภาพสวยมากเลยภาคนี้นะครับสามารถเปลี่ยนตัวนะครับสมมติว่าเตะบอลออกหลังเนี่ยท่านสามารถกด R2 ครั้งและเปลี่ยนตัวได้ทันทีโดยไม่ต้องกด stop อีกต่อไปแล้วนี่คือระบบใหม่จากลูกากูซ้ายขอเป็นมาซิยาวแล้วกันนะขวา มากิตยานตรงกลางเอเรราโอเคอยู่แล้วมาติชสกิตลิงและเดี๋ยวเราไปดูภาพในเกมฟีฟ่า 18 กันครับว่ามันจะสวยแค่ไหนมา ภาคนี้สามารถ ยิงแล้ววิ่งไปดีใจกับคนดูได้เลยด้วยนะครับวิ่งขึ้นอัฒจันทร์ไปได้ด้วยความพลิ้วไหวของเสื้อนักเตะดูครับรายชื่อทุกอย่างดูโอเคหมดครับเอาละเราลองมาเล่นกันเลยดีกว่าความรู้สึกของผมในครั้งแรกที่ได้จับเนี่ยมัน เลี้ยงแบบสมจริงมากเหมือนเล่นบอลจริงๆเลยเอาจังหวะนี้หลุดมาสั้นๆยิงเรียบร้อย ก็อย่าลืมนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ pre-order FIFA 18 นะครับวันนี้เนี่ยสามารถ pre-order ได้แล้วนะครับใครที่เล่น PlayStation 4 นะครับให้ไป pre-order ได้ที่ PlayStation Store หากใครเล่นใน PC นะครับผมสามารถเข้าไป pre-order ได้เลยที่เว็บของ EA หรือ Origin นะครับผมรับรองว่าใครที่สั่งจอง Icon Edition นะท่านจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายแน่นอนแล้วเจอกันวันที่ 26 นี้นะครับ เอาลืมบอกเลยใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเป็นชาวฟัดยูไนเต็ดในเกมฟีฟ่า18 นะครับผมทำตามผมนี่เลยนะฮะอันดับแรกนะครับผมให้ท่านนะฮะเข้าไปที่เว็บไซต์ FUT United พิมพ์ง่ายๆครับผม futunited.com นะครับเว็บไซต์ก็จะพาเข้ามาที่หน้าเว็บนี้นะฮะใครอยู่ประเทศไทยมันก็จะขึ้นเป็นภาษาไทยนะครับอันดับแรกให้ท่านมองด้านบนนะฮะจะเห็นว่ามีปุ่มสมัครสมาชิกกดปุ๊บนะครับก็จะมีเชื่อมต่อด้วย Facebook เชื่อมต่อด้วย Google Twitter หรือ Instagram เนี่ยท่านมี Account ไหนนะครับสามารถผูกกับ FUT United ได้เลยอย่างผมมี Facebook นะครับก็กดปุ๊บเข้ามา พอเกิดปุ๊บเข้ามาปุ๊บก็กดดำเนินการต่อในชื่อของเรานะครับง่ายๆแค่นี้เองครับผมท่านก็นับว่าเป็นสมาชิกฟัดยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมง่ายๆแค่นี้ใครยังไม่ลองลองทำตามดูครับไม่ยากเลย